เออสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนวันนี้กลับมาพอกันอีกแล้วกบส่องแอรน่อยแซนแอลหลังจากที่แบบหายไปล่นเนาะพี่น้องเนาะหายไปแบบเลยล้องคลิปเป็นประมาณหลายเดือนเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ก็แบบกลับมาเฮ็ดคลิปเคลื่อนพี่น้องวันนี้บอคอยมีคอนเทนต์ยังหลายเนาะวันนี้เขาก็สิมาดีวิวเนาะวอนเที่ยวเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเนาะอยู่จังหวัดสุนุรีเนาะวันเก่าวันเริ่มเนาะก็คือ ร้านกล right. the ้อง Rossing Sunday มูนี้เขาสิมารีวิวว่าได้ลาเมื่อนี่นะครับเขาเฮ็ดงานนี่ตื่นมากนี่เฮ็ดงานยันยังแน่นเนาทุกคนเนาะตื่นมากเลยละเมื่อคือแบบเปิดประตูร้านพี่น้องเปิดประตูร้านหวานอ่ะหวานเฮ็ดงานนี่ยมาอ้อล้อไปอ้อล้อไปโซ่อยู่ข้างนอกนั่นแหล้นะแต่ว่ามือนี่พอๆไม่ดุขาเนาะมือนี้มันกแบบเมื่อแบบวันที่หนึ่งเนาะมือแรกของของเรือน เดือนยังว่าเดือนนี้ฮะเดือนเดือนเมษาเดือนเมษานเาะช่วงนี้แบบกำลังสิ้นเดือนต้องนานแบบช่วงนี้มันยังเงียบเลยเพราะว่าลูกค้าเ่าท่านเ่ราะท่านเขาน่าช่วงประมาณวันที่ซีที่หานาะเงื่อนเขาออกเนาะคนแบบที่เขาแบบอยู่ในโรงงานเนาะเ่าเปลี่ยนหล่อเนาะช่วงนี้ไทยแบบสิครับบ้านเนาะแบบมาอยากมาเปลี่ยนหล่อเนาะมาหลานกองหล่อสิงส้นบุดีไหรเนาะตอนนี้ โอเคพี่น้องวันนี้เขาก็ซีมารีวิวเนาะรีวิวแม็กที่แบบว่าเขากำลังยึดกันตอนนี้เนาะทุกคนเนาะซีมารีวิวแม็กใ้เรื่องเราเขากำลีวิวีวิวอุปกรณ์แบบที่แบบข้าเหยียดง่ายทุกคนเนาะตอนนี้เขากำลังซีมารีวิวนี่แม็กที่แบบยี่ห้อดที่กายึดกันเนาะทุกคนเนาะยี่ห้อดเลนโซ่บอกเลยแบบโคตรงามเลนโซ่ดีวันเอฟซีแม็กกว่าที่สองที่แบบโคตรยึดเลยนี่ N5 ็นห้าแม็กเอ็นห้แป้นราคามีแบบหลายๆรุ่นเนาะมีหลายแบบหลายยี่ห้อเนาะแต่ว่าที่แบบพิเศษเกิดสิเป็นเลนโซกับ N5 เนาะโอเคทุกคนหลังจากที่แบบเท่าดีวิวแม็กแล้วเราก็มาดีวิวอุปกรณ์การเฮ็ดงานของเขาเนาะทุกคนเนาะมาเห็นทักคนมาอุปกรณ์เหตุการณ์ของเขาแตบ่มีหลายรุ่นเนาะอันนี้คือแบบ เครือ่องถอดยางเครื่องถอดยางเนาะเครื่องถอดยางยุราอยู่ที่นี่สองเครื่องเนาะเครื่องนี้อีกเครื่องหนึ่งเนาะสไลด์กับซิมาร์ใส่เครื่องนี้พี่น้องเพราะว่าเครื่องนี้แบบมันใส่ดีนะยังเครื่องนี้กับซึเป็นเครื่องถอดยางด้วยกันเนาะอันนี้แบบหลายๆคนกับซิโบฮูว่ามั็นยังเนาะนี่เอิร์ลเอิร์ลยังอัะมาซูก้ามีลมไม่น่าเลยครับ เติมล่องก็เปลือกนอกก็สิแบบใส่ยิ่งเนาะมันเป็นเปือกล่องเนาะเดี๋ยวเ่าสะมารีวีลอีกบางอีกตัวนี้ก็สิเป็นเครื่องทวงเนาะเครื่องทวงศูนย์ล้อเครื่องทวงเวลาทวงอะไรกันอันนี้ก็คือแบบตะกัวที่แบบว่าเอาไอรีสหล่อเนาะให้แบบน้ำหนักหล่อมันซัำกันเนาะโอเคพี่น้องก็แบบคลิปนี้กับโม่ยาวเนาะแบบขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะก็ฝาก ก็ติดตามเนาะที่สำคัญเลยฝากก็ติดตามเนาะฝากเบิ้งคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะแ้ะการสิบแบบเริ่มก้ามาเห็ดคลิปขึ้นเนี่ยว่าจะเห็ดคลิปล่นน่ะพี่น้องโอเคพี่น้องสวายดี